ครับสวัสดีครับจะให้ดูพลอย5สีนะครับเป็นพลอย5สี ที่เรา สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ สายหลุดไปครับ ครับ งานก็เปิดตัวมูล อะไรมูลนิธิ แล้วก็เป็นหมายถึงว่าเปิดศูนย์ประสานงานมูลนิธิแล้วก็เปิดโรงเจเปิดสถานที่ปฏิบัติธรรม นะครับ เป็นงานที่ประจำอำเภอนะครับต่อไปก็เป็นโรงเจประจำอำเภอมะขามนะครับ แล้วใครผ่านไปผ่าน มูลนิธิสันติการุณธรรมครับ ก็เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วแต่ตอนนี้จะเปิดเป็น ศูนย์ประสานงานประจำ อะไรวะ ประจำอำเภอประจำภาคต่างๆภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้มีศูนย์ประสานไง ครับครับ ครับก็ดีครับเพราะว่ากู้เขา1.5 ล้านก็ดีฮะ ถ้าเราเสร็จเร็วแล้วก็มอบให้มูลนิธิตอนนี้ผมก็ขายพงขายพลอยเอามาร่วมแล้วแต่จะหาทุนส่วนตัวทุนส่วนกลางทุนญาติพี่น้องญาติธรรมก็รวมกันนะฮะตอนนี้ ครับเรามีพลอยเราก็ขายออกไป ครับ ก็ดีครับเพราะว่าช่วยๆกันหลายๆทางเพราะอันนี้มันเป็นของ หมู่ต่อไปเป็นของส่วนรวมประจำอำเภอ ครับผมก็เปิดให้ เริ่มให้หากองทุนให้แล้ววันหน้าพอได้ อยู่ที่แล้วเราก็โอนให้มูลนิธิไว้ เพราะเราก็ ลูกหลานก็คงบริหารไม่ไหว <laughs> ครับ โครงการสวนเขาไม้แก้วก็ยังต่อเนื่องต่อไปอีกจะทำได้นะครับ ที่พักคนป่วยกายป่วยใจ มีรับธรรมะศึกษาธรรมกันนะเปิดเป็นครึ่งวัน เป็นโอกาสดีมากเหมือนกับเปิดวัดพระศรีอานเปิดวัดยุคขาวครับ เปิดวัดยุคขาวว่าเปิดวัดจะเป็นบุญใหญ่การสร้างวัดสร้างแล้วและนี่เป็นยุคปกโกดด้วยวัดพระ มีพระองค์การน่ะมีพระองค์การสวรรค์ ได้ครับเพราะว่าถ้า ชวนพ่อแม่มาก็ดีนะครับเป็นงานใหญ่ชวนพ่อแม่มาก็ดีนะ แล้วถือโอกาสชวนพ่อแม่มาเที่ยวแล้วมาเปิดวัด ยุคขาวเพราะว่ายังคนยังไม่ค่อยรู้อ่ะคนที่ยังไม่รู้ค่อยรู้นะถ้าเราทำก่อนนะบุญมหาศาลนะเขาเปิดเผยทั่วไปหมดแล้วว่าเป็นวัดยุคขาวคน ตอนนี้ก็เปิดเผยไปทั่วโลกแต่วันหน้าถ้าคนเปิดยุคเต็มตัวแล้วเนี่ย มันก็เราไปทำอะไรคนก็รู้แล้วไปเผยแพร่คนก็รู้แต่ตอนนี้คนยังไม่ค่อยรู้เราก็ รีบทำครับรีบทำนาทีทองสำหรับ เบื้องบนที่โปรดเมตตานิรโทษกรรมมีพระองค์การออกลงมา เปิดสถานธรรมมีพระองค์การคนบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตก็สำเร็จได้ เพราะบำเพ็ญการบำเพ็ญน่ะ การสร้างบุญ การปฏิบัติธรรมการสร้างบุญไม่ได้ทำให้สำเร็จธรรมสำเร็จธรรมคือต้องบำเพ็ญด้วยบำเพ็ญจิตภายในเพราะว่าเราไปเบื้องบนแดนนิพพานอาศัยจิตไปไม่ใช่กายไปนะการกระทำหรือการปฏิบัติคือเรียกว่า บุญภายนอกมันต้องคู่กันไประหว่างภายนอกกับภายใน แต่ภายนอกอย่างเดียวก็ไม่ได้ภายในอย่างเดียวก็ไม่ได้ภายในอย่างเดียวนั่งหลับตาก็กด ข่มอารมณ์ไว้ พอลืมตาขึ้นมาตบะก็แตก เหมือนก็เอาหญ้าไปเอาหินไปทับหญ้าเนี่ยเหมือนกันต้องบำเพ็ญว่าเจอสถานการณ์แล้ว จนแบบไม่มีอารมณ์โกรธรักโลภโกรธหลงไม่มีเหลือแล้วเจอสถานการณ์ปฏิบัติการจริงอยู่กับสังคมจริงอย่างนั้นก็เรียกว่าบำเพ็ญได้แล้วครับ ครับ ครับ อย่างนั่งหลับตาอยู่คนเดียวมันก็ดีอ่ะครับ ครับอย่างนั่งหลับตามันก็ไม่ฟุ้งซ่านอยู่คนเดียวแต่เจอฟ้าแวดล้อมมายั่วมาทดสอบอารมณ์ทดสอบจิตใจทั้งสายตาทั้งหู ครับมันก็ถ้าอย่างนั้นมันก็ถึงว่าท่ามกลางยุคเนี้ยเบื้องบนส่งธรรมะลงมาถามว่าสำเร็จง่ายไหมจะว่าง่ายมันก็ ง่ายจะว่ายากมันก็ยากอยู่ที่เราตั้งใจครับ ก็พี่ลองวางแผนดูว่าวันที่18เขตนี้ช่วงนี้จะอยู่แถวไหน ถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาได้แต่วันหน้าเนี่ยพี่จะเห็นโครงการไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้ามันเป็นรูปเป็นร่างแล้วเรามีทุนแล้วนะมันจะขยายไปกว้างเพราะว่า โครงการที่จะว่าเป็นรีสอร์ทธรรมะเราก็เตรียมที่ไว้แล้ว แล้วคนป่วยกายป่วยจิตก็เยอะตอนนี้มะเร็งอันดับหนึ่งป่วยกายคิดฟุ้งซ่านเครียดประสาทเกี่ยวกับธุรกิจล้มละลายครอบครัวแตกแยกปัญหา108เยอะแยะครับ เนี่ยเราจะทำโครงการเนี่ย ป่วยโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคป่วยกายป่วยจิตโรคประสาทเนี่ยต้องมาปฏิบัติธรรม แล้วเราต้องมีสถานที่รองรับผมถึงว่าไงผมถึงตอนนี้ก็ลุยที่จะทำเพราะว่าเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ก็ถ้าทำสำเร็จทำเป็นโครงการมีสถานที่คนก็จะพร้อมที่จะมาตอนนี้เราจัดเตรียมสถานที่สถานที่ก็เป็นเรื่องสำคัญแต่เราไม่มีอุปกรณ์เรามีประสบการณ์มีความรู้มีวิชามันก็ไม่ได้อะมือเปล่าไม่ได้ต้องมีสถานที่สถานที่พร้อมบุคลากรพร้อมตอนนี้บุคลากรก็มีอยู่แล้วสถานที่ก็มีอยู่แล้วขาดปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะเป็นผู้ริเริ่มแต่ถ้าสตาร์ทแล้วมีคนมาร่วมแล้วก็เห็นโครงการมันก็จะไปได้สวยครับเพราะเราก็ให้ส่วนรวมทำเสร็จเราก็ให้มูลนิธิให้กับสังคมไปเลยไม่ได้กักเอาไว้เป็นส่วนตัวครับ เพราะถ้าประกาศกว้างปุ๊บใครร่วมกันทำก็เร็วเหมือนมุกประการการสร้างวัดสร้างอะไรสร้างโรงเจสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันบุญใหญ่มันต้องให้ทุกคนมาร่วมครับ ถ้าเรามัวแต่หาทรัพย์ หาทำธุรกิจของตัวเองอ่ะมีพลอยก็จริงแต่กว่าจะขายมาเป็นก้อนใหญ่มันก็ใช้เวลามันไม่ทันการกับเวลาของโลกนี้คนกำลังป่วยกำลังเครียดกำลังใกล้ตาย เรามัวแต่มาหาทรัพย์ที่จะไปทำอยู่ไม่ทันการครับ <laughs> ครับ พี่มาร่วมได้เลยพี่เป็นฝ่ายวงนอกเนี่ยเพราะว่าแล้วผมทำก็ทำจริงๆไม่ทำเล่นๆแล้ว มันก็ทำก็ทำจริงๆให้มันเห็นผลงานเห็นรูปร่าง คนก็ต้องจะเชื่อถือทำอะไรเล่นๆไม่ได้ทันการแล้วครับตอนนี้ครับ ครับครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ